ครับผมครับ สวัสดีครับ ผม KUNMAN GAME CHANNEL นะครับผม วันนี้เราก็อยู่เกม Batman Return of the Joker นะครับผม อ่า หรือว่า Batman ภาค สอง ของเครื่อง Famicom นี่เอง โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าใน part ที่สอง ลุยเลย โอ้ย อี โอ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย ผมว่าด่านนี้มัน มันชักเยอะแล้วว่ะ น้ำมันไหลแรงมากฮะ เขาบอก เอ่อ ผมอาจจะต้องมีการ save กลางทาง โอ้ย โอ้ย ใจหายวาบ โอ้ ใจหายวาบนะเมื่อกี้ ไป ไป ยิง อย่าตก อย่าตก ต้องใจเย็นๆ โอ้ย น้ำ น้ำมันไหลแรงนะฮะ คือถ้าเราโดนศัตรูโจมตีตอนที่เราอยู่ในน้ำนี่ครับ แล้วน้ำเนี่ยมันจะพัดเราลงไปข้างล่างฮะ เราก็จะตาย ต้องระวังนิดนึง โอ้ เยี่ยม ข้างหน้าจะเจอเลยไหมเนี่ย ผมขอเซฟกันแล้วกันฮะ โอ้ ไป เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ อ่า ผมขออนุญาตโหลดนะครับผม เพราะว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับผม ปุ๊บ เนี่ย ถ้าโดนแล้วมัน มัน มันก็จะเป็น <laughs> โอ้ โอ้ย หอบจับครับเขาบอก โอ้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างเงี้ย น้ำมันไหลแรง อด อด ดอกมีดตามตูด โอ้ย แม่งเอ้ย เหลือขีดจะไปสู้เขาได้วะเนี่ย อู้ ยิงไว้ก่อน ยิงไว้ก่อน ไม่รู้ต้องเจออะไร เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ย โอ้ ตายหาแล้วต้อง น้ำก็ไหล ไอ้นี่ก็เลื่อน กูจะไปยังไงเนี่ย เฮ้ย เยอะไปแล้ว โอ้ย อย่า อย่า โอ้ย ผ่าน โอ้ เหลือขีดเดียว แอ่ง เอ้ย ปืนอะไรเนี่ย <laughs> ยิงโคตรช้าเลย โอ้ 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 อย่า อย่าทำอย่างนั้น อย่ายิงมา อย่ายิงมาฮะ ยอมแล้ว ยอมแล้ว โอ้ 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 อย่ายิงมา โอ้ เฮ้ย เหลือขีดเดียวเว้ย เลือดเหลือขีดเดียว ใจเย็น ใจเย็น ไอ้หนู ไอ้น้องใจเย็น ไอ้น้อง โอ้โห เก่ง เก่งขี้แตกครับ เขาบอกงานนี้ เหลือ เลือด เลือด เลือดเยอะ เลือดเหลือขีดเดียว เฮ้ย เอ้า ผ่านเฉย เลือดเหลือขีดเดียวครับผม โอ้โห แม่งเลย โคตรฟุกอะฮะ เขาบอก <laughs> ผ่านได้ไงวะ โอเคครับผม ถือว่าโชคช่วยเรา ปืนเอสนี่ปืนอะไรวะ หวายไปเก็บปืนกากมาอีกแล้ว ไอ้ปืนนี้มันก็ไม่เชิงกากครับ มันก็ มันก็ดีครับ มัน มันยิงขึ้นข้างบนนะฮะ เนี่ยเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยกระไดเลื่อนๆเงี้ย เนี่ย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  มันยิงขึ้นข้างบนฮะ แต่ว่า ไอ้ระยะช่วงล่างมัน มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอ้ อ่ะ อ่ะ โอเค อู้ เอ้ย ตรงนี้มันมันง่ายจังวะ ง่ายไปหรือเปล่า โอ้ ไม่ง่ายแล้ว โอ้โห จังหวะแม่งเดี๋ยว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  เฮ้ย มึงบ้าปะ <laughs> มึงบ้าป่ะ อ๋อ ต้องออกห่าง ต้องออกห่าง ยิ่งเราออกห่างมันก็จะยิ่งช้านะ พอเราเข้าใกล้ ความเร็วจะถี่ลง อ๋อ โอ้ย โอ้ ชิบหายละ <laughs> แม่งเอ้ย อะไรกัน โอ้ย อะไร ตรงนี้ ตรงนี้ขอร้อง ขอร้อง โถ่ย ถ้าตรงนี้มันมีศัตรูมี monster นะฮะ ขี้แตกเลยเขาบอก โอเค เฮ้ย ผมขอเก็บอาวุธดีๆกันนะฮะ อ่า ขอปืนนี้แล้วกัน คิดว่าน่าเป็นปืนที่ดีที่สุดนะในตอนนี้ หรือเปล่า เอ้ย แม่งเอ้ย เก่งไปหมดเลย เก่งจนเยี่ยวเหนียว เคยมีความรู้สึกให้เล่นเกมเครื่อง <laughs> Famicom สมัยก่อนนี่เก่งเยี่ยวแตกอะฮะ มึงอย่าตกลงไปนะมึงกูตายนะมึง เอ้ย มึงจะหันดูชมวิวทำหอกอะไรเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ย มีการหันไปชมวิวแบบนี้ด้วยนะ เอาแล้วกูบ้าเลือดแล้วมึงมาเด็ แล้วมีประโยชน์อะไรนะฮะ แล้วมีประโยชน์อะไร สไลด์ สไลด์ แล้วก็หนี เฮ้ย เข้าท่า ผมขอ save ตรงนี้ฮะ เพราะว่าผมอาจจะโดดแล้วก็ตาย เออ เออ อย่า อย่าทำอย่างนั้น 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 โอ้ พระเจ้า มา เฮ้ย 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 เดี๋ยวกันนะ ผม save ดีกว่า ตรงนี้น่าจะมีการตายแบบตายเยอะมาก เขาบอก เนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมึงทำอย่างนี้อ่ะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวกันนะผม ผมขอ ผมผมขอผมขอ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 ดูดูอะไรนิดนึง เอ้ย โอ้ย อ้า จังหวะดูจังหวะมันนิดนึง ลูกตุ้ม ตุ้มหนึ่งตุ้มสองระเบิด โอ้โอเคอย่างนี้เหรอ โอเคลูกตุ้มตกมาโดดอ่าโดนอีกแล้วกู ถ้ามันอยู่ใน step นี้ตลอดก็โอเคฮะแต่มันกลัวมันจะเปลี่ยน step ไปเลยเขาเรียก step การโจมตีของไอตัวศัตรูนะ นั่นไงก็ว่าแล้วมาตายเพราะลูกตุ้มนะฮะ อ่ะดูได้เขาถ้า continue มันจะไปโผล่ตรงไหนเนี่ย อ้าวยังดี ยังดียังถือว่าดีถือว่าใจดีนะฮะ ก็ใจเย็นให้ลูกตุ้มลูกตุ้มตกมา นั่นชีวิตกู เดี๋ยวผมต้องขอขอดู step มันก่อนฮะ แอบให้มันตกให้มันตกไปเลยเอ้า โดด โดดไม่พ้นอีก เฮ้ยอะไรวะโอเคครับเรื่อยๆ ไป มันยากจังวะตรงนี้ฮะ ผมว่ามันไม่ยากครับมันเรายังไม่รู้จังหวะมันมากกว่า อ่ะโอเคค่อยๆไป ค่อยๆไปแล้วมันจะวิ่งไปถึงไหนเนี่ย มันจะวิ่งไปถึงไหน โอ้ โอ้นั่นนะโดดไปโดน ลูกข้างใน โอเค ขึ้นมามันขึ้นมา กระโดด ขึ้นมา เราคอยยิงแต่ข้างบนก็พอแล้วครับผมว่านะ ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยถ้าอยู่ใน step นี้โอเคผมว่า โอ้ไม่แล้วเหลือสี่ขีดเว้ย step นี้แหละนะ มึงจะเปลี่ยน step สิฮะกูจะตายแล้ว เฮ้ยหยุดแล้วเหรอ โอเค เอาเจอบอสอ้าว เจอบอสอาวุธผมมันยังกากอยู่เลยอะ โอเคไปไป โอ้ ทำไมบอสมันปล่อยลูกโป่งวะ โอ้เลือดมันเยอะมาก <laughs> เขาบอก เขาบอกเลย เลือดมันเยอะมากเลย ว่าผมยิงนี้ถึงไหมเนี่ยยิงไม่ถึงด้วย ยิงไม่ถึงฮะยิงไม่ถึง อาวุธเราไม่ดีด้วยฮะ โอ้ตาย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  โอ้ย กระจายกระจายสอง หนึ่งสองแล้วก็ยิงตรงๆหนึ่ง มา โอ้โหเลือดเราเลือดเราน้อยกว่ามันเยอะฮะเขาบอก ตามนี้ได้ไหม โอ้เลือดอยู่สามพันเองเร็วเร็วมึงตายเร็วเร็วเถอะกูขอร้อง กูขอร้องมึงตายเร็วเร็วเถอะ <laughs> โอ้ยแม่ง มา ลุยต่อ โอเคครับมามาดู ลมนี่พัดฉุยๆเลยนะฮะตอนนี้ช่วงนี้ <laughs> สังเกตดูใบไม้ฮะจะแรงมากเลยเอ้ยมาเอาสิ เฮ้ยคุณรู้อ๋อเราวิ่งวิ่งกระฉูดแล้วผมไม่ เออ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  ไม่อยู่แล้วฮะ โอเคไป ขอเก็บปืน เอ็ม นะฮะโอเค โอเคปืนนี้น่าจะ work อยู่ อืม ผมชอบปืนนี้นะมันมันค่อนข้างจะกระจายดีเฮ้ย เฮ้ยเกือบตายโอ้ โอเคไม่เก็บไม่เก็บกูไม่เก็บ หายไปเลยเออไป อืม เออ โอเค เออใส่ช่วงนี้ต้องมีการ save นะฮะผมว่าต้องมีการตายเกิดขึ้น อะไรนะ มอบกระโดดกระโดดนิดเดียวโอ้โหหัว หัวโปก <laughs> โอเค เอาใหม่นะฮะอ้าวผมโหลดใหม่ กระโดด กระโดดนิดเดียว กระโดดนิดเดียวโอ้ยรอดเว้ย แล้วไงเจอขนาดนั้นต้องเจออีก โอเค เป็นไง โอ้เจอบอสโอเคเยี่ยมเลย แล้วกัน ยิงอย่างเงี้ยฮะ เฮ้ย ไม่โดดให้มันสูงๆเลยเดี๋ยว โดดแม่งเอ้ยชีวิต เออ โดดโดด ปุ่มเทอร์โบนี่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะเวลากระโดดมันแบบ มันโดดยิกๆอ่ะ เออบางทีเราต้องการกระโดดสูงๆอ่ะ อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยนะได้อย่างงี้โอเค อยู่ตัวแล้วฮะ มา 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 มากูไม่ไปไหนแล้วกูอยู่ตรงนี้แหละเออฮะ มา มาสิ <laughs> ไม่ไปไหนแล้วฮะ อยู่ตรงนี้แล้วครับผม กระโดดหยิงๆอยู่อย่างเงี้ยฮะ มา มา ทีนี้ถ้าผมนึกภาพไม่ออกเลยฮะ ถ้าหากว่าเราไม่มีจอยเทอร์โบนี่จะเล่นยังไงวะเนี่ย เพราะตรงนี้มันต้องกระโดด ต้องกระโดดตลอด แล้วก็ต้องกดยิงตลอด และไอ้ปืนนี้มัน มันระปด อ่า กด กด B ค้างตลอดไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นลองนึกภาพดูว่าถ้าเราต้องกด B ด้วยแล้วกด A ด้วยแบบยิกยักยิกยักยิกยักอะฮะ มันจะเป็นยังไง โอเค เฮ้ย โถ่เอ้ย โดดเพลินเกินไปฮะ เอ้า อีกแล้ว เอ้า สไลด์หนี กระโดดหลบ อย่างเงี้ย เอาอย่างเงี้ย กระโดดหลบ สไลด์หนี เอาไม่ไม่โดนทุกที โดดหลบ สไลด์หนี เฮ้ย หนีได้นี่หว่า <laughs> โอ้ย ตกตก เอาเดี๋ยว เดี๋ยวพี่รับให้ไอ้หนู โอ้ย ในที่สุดก็จบสักทีสินะ คงไม่มี Joker Return ภาคสามนะ <laughs> โอ้ แล้วก็เหมือนฉากจบของเกมทั่วๆไปของเครื่อง Famicom นะครับ มันก็จะมีฉากเกาะระเบิด บุ้มบั่มบุ้มบั่ม แล้วก็ต้องขับยานออกจาก เกาะ หรือไม่ก็นั่งเฮลิคอปเตอร์หนี ทำไมต้องมีอารมณ์แบบนี้ตลอด <laughs> ไม่เข้าใจ โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวชมฉากจบไปก่อนนะฟังพัง อืม ช่วงนี้ก็ขึ้นเครดิตฮะ เดี๋ยวก็ อ่า คิดว่าคลิปหน้าผมจะมาเล่น Batman Return นะฮะ ไม่ใช่ of the Joker เป็น Batman ภาคสามของเครื่อง Famicom นะ รู้สึกตัวร้ายจะเป็นเพนกวินนะ คือแนวจะเปลี่ยนไปเลยฮะ อันนี้จะออกแนว fighting หน่อยแบบ เออ เขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่าชกลุยด่านนะ ชกต่อยลุยด่านนิดนึง เดี๋ยวมาลองมาติดตามกันดู Batman ภาคสาม ผมคิดว่าผมจะจับ อ่า ซีรีส์นี้ให้หมดเลยนะ โอเค โห นี่มึงบินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย The End เออ จบสักทีครับผมสำหรับ Batman อ่า Return of the Joker นะครับผม วันนี้ก็จบที่อ่า by Sunsoft ก็ถ้าติดใจหรือชอบใจยังไง เออ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ผมก็จะหาเกมเก่าๆใหม่ๆสลับเล่นกันไปเล่นกันมา อ่า ไม่ให้เบื่อนะผม โอเค เออ มีต่อไหมเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะมีต่อแล้วนะ โอเคครับผม ก็สำหรับ อ่า คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ผม Batman Return of the Joker ภาคสองนะครับผม โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ The End.